วางสายน้ำพุ่งอยู่กลาง หญ้าก็ดึงออกแน่พ่อเตยขึ้นเร็วเท่าใดนั่น หญ้าก็หลายเด้อ กว่าสิได้เป็นบักพริกพี่น้องเอ้ย
มาลุ้นเบิ่งปีนี้พ่อเต้ยจะหมานบ่ปลูกพริก
สวยๆเลยเรียงแถวนี่ปลูกใส่เสือกปลูกมันก็งามแนวนี้
แต่ว่าบ่ใส่เชือกคือพ่อเต้ยก็งาม
<laughs> ของพ่อเตยว่าแม่นงูลอยน้ำ <laughs> คันปลูกใส่เสือกมันก็งามพี่น้องเบิ่งเป็นแถวเลยพุ่นนะ โอเคโอเคตัวนี้ คืองูลอยน้ำ <laughs> ว่าเป็นงูลอยน้ำเลยพุ่นนะ ซื้อโลงโค้ง ว่ามันงูลอยน้ำเลยของพ่อเตยบ่ได้ใส่เสือกพุ่นนะ ขนาดเลย พุ่นนะซื้อโลงโค้งพี่น้อง <laughs> ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทุกท่านทุกหมองทุกบอนเนาะค่ะเนาะ ขอสวัสดี FC ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็วันที่24ตุลาพ.ศ. 2567เนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกมื้อนี้บ่ได้พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดเด้อ สิลงบักพริกพี่น้อง พ่อเต้ยแก่บักพริกมาแต่บ้าน สิลงบักพริกเนาะ สิหดน้ำ เมื่อวานกลับมาจากหาเห็ดกะ มาวางสายพี่น้องมาวางสาย สายน้ำพุ่งสิปลูกบักพริกพี่น้องวางสายวางทอ ฟังทางนั้น ให้พ่อเตย พ่อเตยสวัสดีพี่น้องคะเนี่ย
สวัสดีครับผม
<laughs> ทำงานตลอดพี่น้อง <laughs> ทำงานตลอด กลับจาก หาเห็ดเมื่อวานนี่กะ มาวางสายพี่น้องวางสายสิลงบักพริกเนาะ ยกล่องพี่น้องยกล่อง ยกล่องแล้วก็วางสายน้ำพุ่ง หดน้ำแล้วก็สิได้ปลูกก่อนพี่น้อง บักพริกฟองหนึ่ง สถานที่ ไล่กลัวอยู่พี่น้องแต่ว่า บักพริกก็เกือบหมื่น ฟองหนึ่งเนาะ กะนาแรงก็มาลุ้นบักพริกเบิ่งพี่น้องมาลุ้นเบิ่งว่าบักพริกแม่เตยนี่สิได้น้อยได้หลายปานใดปีนี้สิผ่านบ่ผ่านเนาะ ที่ไถไว้นี่วางสายไว้นี่ก็12คู่พี่น้อง12คู่ ก็พักการเรื่องหาเห็ดไว้ก่อนพี่น้อง ให้ลงบักพริกก่อนเนาะในมื้อนี้ ก็จะให้พ่อเตยเอารถปั่นน้ำขึ้นหด ปั่นน้ำห้วยพี่น้องน้ำห้วย น้ำห้วยในนาแม่เตย วางสายวางท่อเรียบร้อยแล้ว ก็สิพาพี่พาน้องปลูกบักพริกลงพริกเด้อพี่น้องในมื้อนี้เนาะ ก็สิพาปั่นน้ำปลูกบักพริก พริกแดงพี่น้องพริกแดง ตอนนี้ก็ปั่นน้ำ หดน้ำแล้วพี่น้องหดน้ำน้ำคู่ บักพริกแล้วเนาะสิลงบักพริกพี่น้อง ทั้งนั้นบ่ทันได้เปิด ค่อยเปิดค่อยปลูกไปเรื่อยๆสู่มือพี่น้อง ถ้าเห็ดปวกออกนี่ก็สิได้จ้างร้านมาจักมาปลูกซอย พอได้แล้วเร็วๆพอได้ไปหาเห็ดปวก แม่เตยใส่เสือกเด้อพี่น้องตัวนี้ ใส่เสือกสิปลูกน้ำเสือกมันจังซื่อ มันจังซื่อ
ของแท้เขาบ่ใส่เชือกเด้อทั้งนี้
โอ้ตัวนี้ของแท้เพิ่นว่า ของแท้เพิ่นบ่ใส่เสือก
ซื้อโลงโค้งอยู่
<laughs> ตัวนี้ของแท้เพิ่นลงโค้งไปเลยพุ่นนะ ว่าแม่นงูเลือกเสือก จักอันใดเป็นอันใดพุ่น ระยะต้นเพิ่นก็ประมาณคืบกว่าๆนี่แหละพี่น้อง
หน้าพ่อเตยติดหวยพ่อเตยปั้นน้ำเด้อพี่น้อง
บักพริกตัดยอด ตัดยอดแล้วก็เอามาปลูก ปลูกใส่สายน้ำพุ่งพี่น้องสายน้ำพุ่ง ระยะห่างของต้นเพิ่นปลูก คูเนาะ ปลูกคู วางสายน้ำพุ่งอยู่กลาง หญ้าก็ดึงออกแน่พอเตยขึ้นเร็วเท่าใดนั่น หญ้าก็หลายเด้อ กว่าสิได้เป็นบักพริกพี่น้องเอ้ย
มาลุ้นเบิ่งปีนี้พ่อเตยจะหมานบ่ปลูกพริก
ในช่วงนี้ได้ยิน ว่าเพิ่นประเดิม หน้าสวนในช่วงนี้40ได้พอเตย
โอ้เขาเจ้าหมานล่ะ
แม่น40
ที่พ่อเตย12 บาทตามเดิมเหรอครับผม
ขนาดช่วงบักพริกอึดบักพริกอัน บ่หลายเนาะ40นี่ถือว่าบ่ปานใดเดะนี่ บักพริกมันมีหน่อย ทำงานก่อนเด้อพี่น้อง อีก2-3มื้อให้ปลูกบักพริกก่อน จึงค่อยพอกันอยู่ป่าเฮ็ดแต่บ่แน่เฮ็ดปวกออกอาจสิได้ <laughs> ปล่อยบักพริกไว้มาปลูกยามมื้อแลงเอา กลับมาปลูกเอาคันเฮ็ดปวกออก คิดฮอดคือเก่าเฮ็ดปวกก็ได้เนาะพ่อเตย
แม่น
<laughs> เฮ็ดปวกออกก็พ้อกันคือเก่าเลยพี่น้องป่าน้องเมฆ อ๋อทางนี้สิเป็นระยะของคู่บักพริกเด้อพี่น้อง ความห่างเพิ่นกับเม็ดกว่าพี่น้อง ห้วย2 เม็ดอยู่บ่เตยพ่อเตยนี่
เม็ดกว่านี่ละ
เกือบ2 เม็ดอยู่เนาะ
แม่นเกือบ2 เม็ดนี่
เกือบเลยนี่ ระยะต้นบักพริกทางนี้กับทางนั้น เกือบ2 เม็ดเลย พอได้สีดง่ายพี่น้องพอได้สีดง่าย สีดยาสีดน้ำมักง่ายพายถังง่ายพี่น้องเพราะว่า เวลาพายถังสีดยานี่มัน ปลูกที่ไรก็หญ้าเกาะหัก ขาดสะเนื่อนเลย คัน
มักกันเน้นๆฉีดดูๆเนี่ยครับผม
แมน สวยๆเลยเลี้ยงแถวนี่ปลูกใส่เสือกปลูกมันก็งามแนวนี่
แต่ว่าบ่ใส่เชือกคือบ่เตยก็งาม
<laughs> ของโมเตยว่าแม่นงูลอยน้ำ <laughs> คันปลูกใส่เสือกมันก็งามพี่น้องเบิ่งเป็นแถวเลยพุ่นนะ โอเคโอเคตัวนี้
ทำไมพอเอาเบิ่งกกบ่เตยเบิ่งแน่งาม
<laughs> แถวพอเตยเพิ่นปลูกบ่ได้ใส่เสือกมานี่เดี๋ยวสิเร่งให้เบิ่ง <laughs> พูนพี่น้อง <laughs> คืองูลอยน้ำ <laughs> ว่าเป็นงูลอยน้ำเลยพุ่นนะซื้อลงโค้ง ว่ามันงูลอยน้ำเลยของพอเตยบ่ได้ใส่เสือกพุ่นนะ ขนาดเลย พุ่นนะซื้อลงโค้งพี่น้อง <laughs> ยาวยาวพอเตย
ไหนหัวคู่ครับผม
หกคู่เนาะที่หดไว้นี่ก็
นี่
แล้วแล้วล่ะพี่น้อง
มาปลูกสวยๆครับ
ปลูกสวยๆปลูกสองคน ประมาณห่วยบ่แม่นสิ4 โมง5 โมงเกือบ5 โมงเนาะ4 โมงกว่านี่ล่ะ ได้จักพันแล้วพอเตยมื้อนี้
ประมาณคือสิเป็น2,000นะ
2,000 2,000กว่าสัมมาจัก ในมื้อนี้ เบิ่งระยะการปลูกเพิ่นพี่น้อง
คืบหนึ่งครับผม
ประมาณคืบหนึ่งเนาะ ช่วงระยะห่างของการวางสาย
มื้อก็จะปลูกพริกอีกแล้วครับผม
แม่น มื้ออื่นก็สิปลูกบักพริกอีกแล้วพี่น้อง ก็สรุปคลิปในมื้อนี้เนาะ ปลูกบักพริกพี่น้องบ่ได้ไปหาเห็ดเด้อมื้อนี้ งดซะก่อนพี่น้อง หาเห็ด ซ้ำเห็ดบ่ทันออก ก็เลยพาพี่พาน้องปลูกบักพริกไปนำ ลงบักพริกแดงพี่น้อง ลงพริกแดง มื้อนี้ก็ได้หกคู่พี่น้อง หกคู่ประมาณ 2,000
มันจะงามบ่พริกพ่อเต้ยปีนี้
2,000 กว่า พริกแม่เต้ยพ่อเต้ยนี่บ่ได้ใส่สารเคมีหลายเด้อพี่น้อง ใส่น้ำหมักฉีดหลายกว่าพี่น้อง แล้วก็เคมีนี่สิใส่แค่สองตัวยา สามตัวยาแค่นั้นเนาะ สำหรับแม่เต้ยพ่อเต้ยนี่ก็บ่ได้ใส่เคมี
แดงกับยาหนอนยาบุ้ง
แม่ไล่ขาวไล่แดง ก็ยาหนอนนั่นล่ะพี่น้อง ยาแมงบงนี่ล่ะหลักๆ สองตัวยาหลักๆ เนาะ ในมื้อนี้ก็ขอสรุปคลิปปลูกบักพริกพี่น้อง มื้ออื่นก็คือสิปลูกบักพริกอีกเนาะพ่อเต้ยเนาะ
แม่น
ให้มันแล้ว ซ้ำเห็ดยังงดอยู่ ซ้ำเห็ดปวกบ่ทันออก แต่ทางบ้านแม่เต้ยก็ได้ยินซอแซแล้วล่ะ <laughs> มื้อหน้าก็พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม